เรื่องแรกวันนี้ไปดูที่อังกฤษนะครับ นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ของอังกฤษนั้นก็เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อไป โดยที่ไม่สนใจเสียงเรียกร้องให้เธอลาออกนะครับ หลังจากพรรคอนุรักษ์นิยมของเธอนั้นสามารถเอาชนะการเลือกตั้งครั้งนี้แบบบอบช้ำ สร้างความตกใจทั้งในอังกฤษและทั่วโลก และทำให้อนาคตการเจรจา Brexit อยู่บนความไม่แน่นอนครับ นายกรัฐมนตรีเมย์เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในวันนี้ เพื่อขอพระราชานุญาตจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ หลังจากพรรคอนุรักษ์นิยมสามารถกวาดที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ 318 ที่นั่งจาก 650 ที่นั่ง ในการเลือกตั้งเมื่อวันพฤหัสบดีทำให้สูญเสียเสียงข้างมากในสภาที่จะต้องได้อย่างน้อย 326 เสียง และลดลงจากปัจจุบันที่มี 330 ที่นั่งจนเกิดภาวะที่ไม่มีพรรคใดครองเสียงข้างมากเด็ดขาด เมย์อาจจะต้องจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะมีข่าวนะครับว่าพรรคสหภาพประชาธิปไตยที่ได้รับเลือกตั้ง 10 ที่นั่งจะให้เสียงสนับสนุนในสภาเท่านั้น แต่จะไม่เข้าร่วมในรัฐบาลผสมอย่างเต็มตัว ผลเลือกตั้งครั้งนี้ออกมาผิดคาดจากที่เธอหมายมั่นปั้นมือว่าการเสี่ยงเดิมพันจัดเลือกตั้งก่อนกำหนด 3 ปี จะช่วยให้ได้ที่นั่งในสภาเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีเสียงเข้มแข็งพอที่จะเริ่มต้นกระบวนการเจรจาออกจากสหภาพยุโรปในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ครับ ทั้งที่เดิมนะครับพรรคมีเสียงข้างมากเกินอยู่ 17 เสียงที่สามารถผลักดันการเจรจาได้อย่างสบาย ยิ่งกว่านั้นผลการเลือกตั้งยังทำให้พรรคแรงงานภายใต้การนำของเจเรมี่คอร์บินประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นถึง 29 ที่นั่งเป็น 261 ที่นั่ง และเขาเรียกร้องให้เมลาออก พร้อมทั้งประกาศด้วยนะครับว่าการหาเสียงของเขาได้เปลี่ยนการเมืองอังกฤษ ขณะที่เมย์ให้คำมั่นว่าจะรักษาเสถียรภาพในประเทศครับ และกรณีที่มีการวิตกกันว่าผลการเลือกตั้งจะกระทบต่อการเจรจา Brexit เมย์ยืนยันวันนี้นะครับว่าเธอจะยังคงกำหนดการเดิมที่จะเริ่มการเจรจาในอีก 10 วันข้างหน้าครับ